สวัสดีครับผมท่านผู้ชมพบกับหนุ่มมาร์ค Channel นะครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องมาเบิ่งหนูนาของแท้ครับนาของแท้นี่คือว่าผมใส่บ่วงมาได้นะครับ ใส่บ่วงมาได้ก็สิมีอยู่ประมาณ 2-3 บ่อนี่แหละนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก่อนจะไปชมผมมาพามาเบิ่ง หนู นี่นะครับหนูตัวผมเลี้ยงมานะครับ ตัวนี้แหละอาจจะคุ้นกว่าหมู่แล้ว อาจจะคุ้นสุดๆแล้วนะครับ แต่ว่ามันเกิดมันมีแผลไหมท่านผู้ชม ช่วงนี้ผมเห็นหลายเลยหนูผมมันเป็นแผลนะนี่ไหม เห็นบ่ครับ รักษาอะไรของท่านผู้ชมรักษาอะไรนี่มันเกิดจากอิหยังผมบ่รู้เลยเด้ เป็นหลายเลยหนูผมตัวเถิกส่วนมากจะเป็นตัวเถิกนี่ เป็นน้ำผิวหนังนะครับท่านผู้ชม เช้าๆก็เลยจับเขาออกมาอาบแดดจังหน่อยนะครับ นี่ครับผม ตัวนี้อยู่ประมาณ โลนะครับโลหนึ่งโลสองนี่แหละนะครับ ตัวนี้ ตะกี้เขาก็โลสองแล้ววะตัวนี้ มันลดน้ำหนักแค่ไหนวะนะครับ เกิดเป็นโล ขีดหนึ่งครับ นี่แหละ งามๆนะครับงามๆเลยตัวนี้ งามๆนะครับตัวผู้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมเอาเขาบอกกันนะครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งหนูที่ผมใส่บ่วงมาได้นะครับ นี่ครับผมคู่กัน นี่ตัวไง ไปชมบ่อที่ของพ่อผมใส่มาได้นะครับอันนี้เป็นบ่อของพ่อผมนะครับท่านผู้ชม เพิ่งก็ใส่ได้หลายดอกนะครับนี่บ่อนี้นะครับ เฮ็ดแบบง่ายๆนะครับท่านผู้ชม นี่แหละนี่ครับพุ่นอยู่แก่พุ่นอยู่ในเฟี้ยงนี่ก็มีเด้ท่านผู้ชมอยู่ในเฟี้ยงนี่ก็มีเพราะว่า หนูมันส้นนะครับบ่เห็นดอกเพราะว่ามันอยู่ในหันนะครับ นี่เห็นชัดๆก็เห็นอยู่เกียร์นี่แหละนะครับเอาไปเบิ่งของผมบ่อนี้ก่อนนะครับ บ่อนี้ครับเป็นหมู่ หลายรุ่นเลยนะครับหลายรุ่นเลย นี่ครับผม นี่ครับผมท่านผู้ชม ก็ถือว่าหลายเด้อนี่ นะครับมันก็มี บางตัวที่ผมอยากเฮ็ดพันธุ์อยู่ดอกเพราะว่ามันเป็นตัวผู้นะครับท่านผู้ชมตัวผู้ แล้วก็ได้มา หม่องที่ว่าหม่องเคยไปใส่ปีบางหันแหละแต่มันตัวใหญ่นะครับมันตัวใหญ่ อันนี้ผมก็ได้ลูกมันละส่วนมากได้ลูก ได้ส่วนมากนะครับ นี่ครับผม นี่ประมาณ10 ตัวนะครับท่านผู้ชม10 ตัวสำหรับบ่อนี่ครับนี่ตัวน้อยตัวใหญ่ปนกันนะครับนี่ ตัวงามก็มีครับตัวผู้ตัวงามเนาะ กันแจ๊กแจ๊กแจ๊ก นี่แหละนะครับ มาเบิ่งหนูที่ <coughs> แบบว่าที่ผมใส่ได้ เปิดฤดูกาลมานี่ใส่ได้ตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่ แฮงเลยนะครับ ก็บ่ใหญ่แฮงดอกถ้ามาวัดกับหนูอัน หนู <laughs> เลี้ยงนะครับ มันก็อยู่ประมาณ อายุบ่แม่นอายุน้ำหนัก7ขีดนะครับท่านผู้ชม7ขีดนะครับ นี่อาหารสงสัยสิเริ่มกินแล้วล่ะนี่เริ่มเห็นเหี่ยแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นตัวผู้ครับผมก็เลยว่าเอามาเลี้ยงไว้จักหน่อยนะครับนี่ เป็นตัวผู้เด้ท่านผู้ชมนี่7ขีดเนาะสำหรับตัวนี้นะครับ ใส่บ่วงได้อยู่น้ำโพนสางตัวนี้ เกือบหาบ่วงบ่เห็นตัวนี้แหละ นะครับท่านผู้ชมตัวใหญ่อยู่7ขีดนะครับนี่ นั่งขมมเลย ก็สิมีประมาณนี้ครับท่านผู้ชมมีประมาณนี้ เดี๋ยวผมพามาชม บ่อหนูเลี้ยงคือกันนะครับบ่อหนูเลี้ยงนะครับมาเบิ่งบ่อนี้เลย นี่ครับผม ตัวนี้มันเป็นหนู สำหรับตัวนี้นะครับนี่ตัวน้อยๆมันเป็นลูกของตัวแดงๆวันนี้ มันเป็นเลือด มันเลือดชิดอะไรนะมันเลือดชิดมันเป็นลูกของตัวนี้เลยตัวผู้วันนี้ผมก็เลยว่ามันเป็นตัวเมียสำหรับลูกตัวนั้น ผมก็เลยว่าเอา ไว้นี่เลยหาที่มันผสมให้เนาะเป็นมันก็สิเป็น1 ต่อ 3นะครับสำหรับร่วมกับลูกน้อยตัวนี้นำบ่น้อยแล้ววัน สิ3 เดือนแล้วล่ะนี่อยู่หลังตัวผู้ขาวๆนี่นะครับ แล้วก็มีลูก อยู่ในนี้อีกเนาะกำลังมืนตาได้ เกือบอาทิตย์แล้วล่ะเนาะเนาะ ตัวน้อย แล้วก็ลูกหุ่นนี่3 ตัวนะครับนี่3 ตัวนะครับประมาณนี้ ตัวผู้นี่เป็นหนูป่านะครับใส่ได้ปีของหันละนี่ ใส่ได้ปีของหันตัวน้อยเองดอก ตัวซ้ำรุ่น3 ตัวนี่แหละผมจำได้เลย รุ่น3 ตัวนี่แหละ วันนี้ก็เลยเลี้ยงมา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 วันนี้ ก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับก็เลยจำเฮ็ดพ่อพันธุ์ ก็บ่กัดลูกเลยล่ะ นะครับบ่กัดลูกซ้ำเลยก็กัดอยู่สองคอกสองตัวนะครับ อันนี้ก็เป็นลูกของเขานะครับลูกของบอมกันละ นี่ผมถือว่า ใหญ่แล้วนะครับ ใหญ่แล้ว ว่าสิเอาไว้เฮ็ดหนูเนื้อเนี่ยมันคืองามๆนะครับ มันคือเป็นสีงามๆซั่นเดะ นะครับ โครงสร้างเขาก็ถือว่างามอยู่ แต่ว่าอาจจะเบิ่งตอนต่อไปอาจสิ คัดไว้เป็นบางส่วนเฮ็ดพันธุ์นะครับ บางส่วนก็อาจเฮ็ดเป็นหนูเนื้อนะครับเพราะว่า หนูเนื้อบ่หลายนะครับประมาณนี้ อ่ะ เบิ่งบ่อนี่อีกจัก หน่อย สำหรับบ่อนี้นะครับ ใส่ละหนูเพิ่นไปใส่หมด คาดว่าสิอยู่ในนี้แหละ หนู คอกนี่ คลอดสองแม่ได้ลูก14 ตัวแต่ว่าเลี้ยง แม่ที่เลี้ยงลูกนั้นมีอยู่แม่เดียวนะครับ บ่อนี้ถือว่า ตัวน้อยแห้งครับลูกเขาตัวน้อยแห้งแห้งคลออยู่ครับเพราะว่าแม่เดียวมันเลี้ยงลูก14 ตัวมันน้ำนมมันบ่เพียงพอนะครับท่านผู้ชม สำหรับบ่อนี้ผมสังเกตลงแล้วนะครับ แต่ก็บ่เป็นหยังนะครับบ่เป็นหยังคือเขา ขุนนะครับถ้ามัน สามารถกินหัวอาหารเป็นแล้วเราก็ขุนเองก็ได้นะครับขุนขึ้นเลยนะครับท่านผู้ชม ส่วนบ่อนี้ครับท่านผู้ชมเป็นหนูเพศเมียนะครับที่ผมได้คัดไว้แล้วล่ะคัดไว้ถ้าเฮ็ดพันธุ์นะครับ แต่ว่าว่าสิถ่ายคลิปแบบตอนวิธีการผสมพันธุ์ของผมนะครับแต่ว่ามันก็ ผมจับเบิ่งหนูแล้วมันบ่ทันได้พร้อมนะครับก็เลยว่าเลี้ยงไปอีกจักหน่อยก่อนนะครับถ้าเมื่อใดผมจับไปใส่โดมสิถ่ายให้เบิ่งนะครับ ที่เทคนิคของผมนะครับ ส่วนบ่อนี้ก็คือเก่านะครับ ร่วมเพจนะครับขะเพจคือเก่านะครับสำหรับบ่อนี้ ก็เริ่มใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆละ คาดว่าสิทันปีใหม่ให้เพิ่นอยู่ดอกนะครับประมาณ20 โตได้นะครับ20 โตได้สำหรับบ่อนี้นะครับ20 โตได้อยู่ ก็มีตัวน้อยตัว ใหญ่ปนกันไปนะครับ แต่สำหรับ บ่อนี้คัดไซส์แล้ว คัดไซส์คัดเพศนะครับท่านผู้ชมคัดไซส์คัดเพศไปแล้วนะครับ ส่วนบ่อนี้เนาะท่านผู้ชมส่วนบ่อนี้ ก็ถือว่าลูกงามแล้วนะครับลูกงามขึ้นแล้ว ลูกใหญ่แล้วนะครับ ครบเดือนแล้วล่ะครบเดือนแล้วเดือน บ่จักกี่มื้อดอกนี่เกิดวันที่ 1กับวันที่ 2ครับ มื้อนี้ก็วันที่ 6แล้วนะมื้อท้ายคลิปวันที่ 6ก็เดือนกว่าน้อยๆนะครับนี่ผมตัวผู้เป็นอีกแล้วนะผิวหนังมันเป็นยังบุ นะครับ นี่แหละนะครับงามแล้วสำหรับบ่อนี้ก็แบ่งลูกไปให้อาจารย์เพิ่นนำนะครับ6 โต5 โต 6 โตนี่แหละนะครับ อยากได้ลองไป ขุนเฮ็ดพันธุ์เบิ่งนะครับเลี้ยงเฮ็ดพันธุ์เบิ่งเพราะว่าเพิ่นว่าอยากได้ ขามสายหน่อยเนาะนะครับท่านผู้ชมมันถ้าเอาใน ผสมในที่แบบว่า ที่แบบว่าจั่งใดล่ะได้มาคู่หนึ่งจั่งซี้เอาลูกผสมกับพ่อจั่งซี้มันเลือดชิดแรงโพดนะครับเพิ่นว่าอยากได้ไป จั่งใดล่ะ ไปข้ามสายนั่นนะครับข้ามสายพันธุ์จักหน่อยนะครับเพื่อมันสิได้ การเจริญเติบโตมันสิไวนะครับ มันอาจจะกินหัวอาหารใหญ่เร็วเนาะกว่าเก่านะครับสำหรับบ่อนี้ครับเป็นตัวผู้สองตัวนะครับท่านผู้ชม เป็นตัวผู้ร่วมกันอยู่สองตัวนะครับ อันนี้ก็สิเอาไว้เฮ็ดพันธุ์นะครับเพราะว่าแม่เขาเป็นตัวใหญ่นะครับ กับพ่อเขาเป็น หนูใหญ่นะครับ อายุก็หลายแล้วหนูใหญ่นี่ นี่ครับผมก็เลยว่าเอาไปเฮ็ดพันธุ์ครับหนูตัวนี้สองตัวนี้ประมาณ3 เดือน2 เดือนกว่านะครับ บ่ทันฮอด3 เดือนดอกครับบ่ทันฮอด3 เดือนดอก ประมาณ2 เดือนกว่าแล้วครับ นะครับอ่ะสำหรับ คลิปนี้นะผมพาพี่น้องมาเบิ่ง คร่าวๆก่อนนะครับมาเบิ่งซื่อๆเด้บ่ได้ แนะนำหยัง <laughs> นะครับมาเบิ่งซื่อๆมาเบิ่งการที่บ่แม่นการดอกที่ผมใส่บ่วงมานะครับเป็นหนูอยู่บ่อทางพุ่นแหละนะครับแล้วก็บ่อทางพี่เป็นของพ่อผมนะครับแล้วก็อีกบ่อนึงอยู่หั้นนะครับ ก็มีบ่อนั่นแหละนะครับที่ได้ตัวใหญ่นะครับก็เอาไปเฮ็ดพันธุ์จักหน่อยหรือว่า สิเอาไปเฮ็ดหนูเนื้อก็บ่จักนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องหนุ่มมาร์ค Channel นะครับ ขอไว้พรคลิปหน้าคลิปนี้ก็ขอตัวลาก่อนครับ สวัสดีครับผม